มีโอกาสแก้มือ กันที่กระโพท่าตูม บัวแก้ว MC77 หรือบัวแก้วกระเทียมวิทยาพบปานเพชรสิทธิ์สั่งปราบ นำไทยสิทธิ์เพชรน้องกีพบนำโทกระเทียมวิทยาครับมังกรขาวชอชัดชัยเจอสิงห์หนุ่มสิทธิ์พนมทองดาบเงินเนื้อสิงห์วันนิรันดร์เจอมีโชคลูกบุญมีครับแล้วก็มีดำเดือดตีเจริญเมืองพบกระต่ายทองม ราชภัฏสุรินทร์ นะครับนาวีชอชัดชัยกระตุ้งแกผีสิทธิ์กวีใจเพชรสอศรีพงกยกเพชรลูกบุญมีครับแล้วก็มีขวัญใจ เรียมเมืองพญาแลวิทยากับ ทิพย์ระดาเพชรน้องกี สายทองเพชรน้องกีเจอหงเพชรชอชัดชัย2 ตุลาคมที่กระโพท่าตูม บุญช่วยนครยกตัดสิน เริ่มชก1 ทุ่ม งานฉลองศาลาการเปลี่ยนวัดโพทอง วันที่2 ตุลาคม
2,000 บาทครับแฟนครับคู่นี้ครับ สู้กันที่ 2,000 บาทนะครับ
เอาก็เยอะดิฮะโอ้ ปาทัวครับ ลูกนี้จังหวะมันให้พอดีครับ ทางด้านน้ำเงินโอ้โหหมดยกครับพักก่อนครับ วันที่3 ตุลาคมครับรายการใหญ่ที่โรงพันดังนบุรีโดยสี่จุ๋มสากลชุบดาจัดนะ3 ตุลาคม เป็นการชุมนุมมวยเงินแสนเงินล้านนะครับมาพบกันที่ บ้านธาตุรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์เจอต้มยำกุ้งประกอบพรสุรินทร์ครับ ลูกหลานจากบ้านขาดตำบลช่างปีเจอดวงสมพงษ์ทีมงานของสอเอเมืองนนท์ สู้ศึกพีซีมวยไทยเจอภูมิใจไทยประกอบพรสุรินทร์ มียกกระดันยูจิตเมืองนนท์เจอคิวทองนุ้ยสี่มุมเมือง แล้วก็มีแวววาวบอมอยู่ปทุมเจอรุ่งวิทยาลูกแม่ใส่ทอง มังกรเพชรสายมนสนุกเกอร์ครับพบกำปั้นทองจอพยัคฆ์แล้วก็มีเพชรน้ำคำพนักเจอซันเดย์บูมเด็กเซียน กรรมการอาจารย์ยงศักดิ์ครับหน้าสงขลาตัดสินวันที่3 มกราคมรายการใหญ่ครับชกประมาณ6 โมงเย็นโรงงานพันดักนะครับ
เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง นักมวยนะครับที่ขึ้นฝั่งนี้รองเท้าอยู่เต็มเลยไม่ทราบว่า ของใครบ้างนะครับมาหยิบเอาเองนะครับรองเท้านะครับมีอยู่หลายคู่เฉพาะนักมวยนะครับที่ลืมรองเท้านะครับ ที่บันไดฝั่งที่ตะวันตกตรงนี้นะครับ
สงสัยเขาไม่เอามั้งท่านผู้ใหญ่ เขาซื้อใหม่แล้วมั้ง รีบมารับนะครับ นักมวยที่ลืมรองเท้า เดี๋ยวหาย ทีมงานของทหารบุรีรัมย์ทีมงานของนะครับ บางจันน้อยสองลังชัย ทีมงานของเลอะเทอะ <laughs> สารวัตรทรายก็ลุ้นอยู่ครับ ทางด้านน้ำเงิน แกรมมี่ ทีมงานโมนาโคเกาะนะครับลำดวน บรรลัยเดชน้ำเงินนะบรรลัยเดช ช่องจอพลาซ่าครับ แดงก็อยู่ในเครือของทีมงานชิงชัยต่อติ๊กยิม โอ้โดนทีบ บัวสดและอาจารย์สมเกียรติม่วงมาลัยครับ คู่ต่อไปครับ บัวสดเมืองบัวเชษ สมเกียรตินพไทย ขึ้นมอบมาลัยนะครับเชิญไว้ล่วงหน้า แดงแกรมมี่ก็โมนาโคเกาะอูโน่ลำดวน ส่วนบรรลัยเดชก็ทีมงานโพนทอง ตำบลด่านกาบเชิง อ๋อศอกศอกคืนหมัดมาแข้งไปแข้งมาหมัดไป เอาเข้า หมัดมานี่โอ้ยหมด แยกก่อนครับกรรมการชูชีพ มีกระแทกเย็บหมัดขวาตาม รวบโอ้ นี่ ทีมงานฝั่งนะฮะด่านกาบเชิง ทีมงานทหารบุรีรัมย์ทีมงานของ เลอะเทอะนี่เชียร์อยู่ครับ เปิดไป หมัดมาแข้งตาม หมัดคืน อ้าว รวบรวบยังตีไม่ได้ครับโดนขวางอยู่ ทางด้านของแกรมมี่ ขวางไว้ก่อน ขยับขยับอยู่ครับขยับหลอก ยังมีจังหวะอ้าวขึ้นมา แข้งมา เข้าไป เสียบมาดึงมา ปล่อยมือก่อนครับ หมดยกสาม หมดยกสามครับ
เพชรโกยชัยสิทธิ์พนมทองครับแจ้งไปแล้ว 1,000 กับ 500 บาท ให้ทีมงานเพชรชวนชมลูกบุญมีเก็บไปด้วยครับ 1,000 กับ 500 บาทนะครับ ฟ้าลิขิตลูกบุญมีกับเพชรพนมทองสิทธิ์พนมทองเตรียมความพร้อมไว้รอนะครับ รวมไปถึง นิวแสนชัยวีรุฟาร์มกับรักสอนำรินะครับ เป็นคู่มวยปิดท้ายรายการครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีมวยเข้ามาเลยครับจ่าลิครับ
ครับเชิญเลยครับเพชรโกยชัยกับเพชรชวนชมครับ ยังเหลืออีก3คู่ครับแฟนครับ
เร็วเลยครับ แดงนี่ก็ แกรมมี่ ลูกโคเกาะหรือว่าแกรมมี่ต่อติ๊กยิม ลูกหลานจากบ้านโคเกาะอุโลกลำดวนสุรินทร์ เหมือนก็บรรลัยเดช ช่องจอมพลาซ่าครับดูกันเลยครับ ยกนี้ยกสี่ครับไผเป็นไผ สถานการณ์ก็ถือว่ายังมีประตูลุ้นอยู่ครับประตูยังเปิดหน้า ยกสำคัญยกนี้ จัดเลยยกสี่ครับ9 มีนาคมที่ โพนทองด่านกาวเชงอ้าวรายการใหญ่ครับอย่าลืมชาติกระสังแล้วก็สมุทรสายประกบ ดาวรุ่งต้นกล้ามวยไทย จัดให้ได้ชมกันกลางวัน เอาจัดไปเอาเสียบ นี่เกาะไว้ก่อนครับเกาะเป็นชาวเกาะครับเป็นชาวเกาะเกาะเสม็ดเกาะสีชัง ตีเข้าไป เอาแข้งมาตามแข้งแข้งมาโอ้ยโดนจับและยกนี่ตัดขายืน จังหวะของแกรมมี่ บรรเดชเดินทีบซ้ายหน้า เอาย้ำซ้าย เข่าขวามาเอาเจเข่าคืนมาล็อกมาดันแค่กดแทงนี่ บรรเดช
ก็ถือว่าถูกคู่นะครับผัดกันลุกผัดกันรับครับนี่ ต่างฝ่ายต้องก็เปิดเกมครับนี่
โอ้ นี่โดนท้องจุกเลยครับแรมมี่ ลูกโคกเกาะอ้าว เรียบร้อยใช้เก็บฉากครับ ทีมงานคุณเฉลิมนิพันโท โอ้โห ตีไข่แตกนะครับนะบุรีรัมย์ ทีมมาบริเดชช่องจอมพลาซ่า